เหล่านี้มากกว่าที่จะให้ความสำคัญเฉพาะราคา แต่ปัญหาของเราคือทำไงให้ผู้บริโภคเข้าใจว่า อะไรคือ value ก็ล่ะ มันเลยเป็นที่มาของคำว่า smart value ไม่ใช่ปูนซีเมนต์ value คือเขาจะได้ green product เขาจะได้ green society ในอนาคต เขาไม่ต้องซื้อปูน แต่เขาจะเข้าใจระบบการก่อสร้างที่มีคุณภาพ ผ่านแบรนด์ตราเสือ และเขาสามารถที่จะ customize ความชอบของเขาผ่าน การตกแต่งผ่านงานสถาปัตย์ นะครับ การที่จะเกิดเหล่านี้ได้คุณภาพฝีมือแรงงานต้องมานั้นเราถึงให้ความสำคัญกับการยกระดับฝีมือแรงงานพัฒนา เพราะว่าปัจจุบัน แรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานบ้านเราไม่ได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้การก่อสร้างมาเลยนะครับ ไม่เหมือนช่างไทยยุคก่อน วันนี้เราตั้งต้นขึ้นมาเพื่อจะดึงกลุ่มแรงงานทั้งไทยและต่างชาติ มาผ่านกระบวนการอบรมเราให้ได้มาตรฐาน และเรา certify และเขาก็สามารถออกไปทำงานได้ตามคุณภาพที่ควรจะเป็น ส่วนตัวสุดท้ายเราทำคนเดียวไม่ได้ครับ เราต้องการ partner ทั้งมือขายผู้จำหน่ายเราร้านค้า ช่างผู้รับเหมา developer รวมถึงแม้กระทั่งซัพพลายเออร์เราก็อยู่ใน ecosystem ที่เราต้องไปช่วยกัน ครับนั้นเราเชื่อว่า จะไปถึงได้เนี่ยมันต้องใช้แนวคิดแบบนี้ในการสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นครับ
ระบุเป็นตัวเลขได้ไหมครับว่าประมาณกี่คนที่เราจะอบรม
ขออนุญาตคำถาม
ระบุเป็นตัวเลขได้ไหมครับที่เราอยากจะอบรมเนี่ยประมาณกี่คน
อ๋อจริงๆที่ผ่านมาเรามีการอบรมไปแล้ว ปีหนึ่งอย่างน้อยก็1,000 คนนะครับ ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน นะครับ นอกจากนี้แล้วขอขยายนิดนึงผมยังไม่ได้พูดตรงนั้นคือว่าจริงๆ ศูนย์อบรมเราเนี่ยสถาบันเสือเราเนี่ยเป็นสถานที่เก็บตัวนักกีฬา World Skill ที่ส่งไปแข่งระดับโลก แข่งก่ออิฐฉาบปูนนะครับ ระดับโลก เราทำมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว แล้วก็หลายๆปีเราก็ได้รับรางวัลกลับมาน้องๆเหล่านี้กลับมาก็จะเป็น skill งานก่อสร้างที่ดีให้กับเขานะครับ แล้วเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนภาครัฐในการเป็นศูนย์อบรมต่อเนื่อง เรามีแผนจะขยายขึ้นลำปาง แล้วก็ทุ่งสงที่นครศรีธรรมราชเพราะว่าในอดีตก็ต้องมารวมตรงแก่งคอยสระบุรีที่เดียว นั้นถ้าเราสามารถขยายไปสู่ภูมิภาคได้เนี่ยเราจะมีโอกาสในการสร้างฝีมือแรงงานในภูมิภาคได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่เรากำลังทำครับ
กว่าจะปรับตัวได้ยากไหมครับแบรนด์มา9 ปีแล้ว
ผมว่ายาก เพราะ คือเวลาเราพูดถึงแบรนด์ที่อยู่มานานมันมีตำนาน มันมีความคุ้นเคย มันมีความรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง นั้นจุดเริ่มต้นมันต้องสร้าง engage ของทีมงานผมทั้งหมด ทำไงให้เขารู้สึกถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่จะทำให้ต่ออายุแบรนด์นี้ไปอีก100 ปี เพราะว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าคู่แข่งเวลาเราพูดถึงคู่แข่งในประเทศก็เราก็รู้จักชื่ออยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เรากลัวมากที่สุดเราเรียกว่า unknown competitor เช่นจีนอย่างเงี้ยมันคือ unknown competitor ที่เราไม่รู้เลยว่าเขาทำธุรกิจยังไงแต่ถ้าบอกผู้ผลิตในประเทศเหมือนกันเรารู้อยู่แล้วเขาทำธุรกิจยังไงเราก็จะมีท่าที่จะ ตอบโต้กันไม่ยากแต่วันนี้เรากำลังเจอ unknown competitor นั้นเราต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเสมอ มันเลยมาสู่ สัญชาตญาณเสือที่ผมพูดถึงคำว่า Tiger นะครับ Tiger คือ trusted brand intelligence เรามีสติปัญญา เราเป็น good governance เรามีธรรมาภิบาล เรามี energetic เสือต้องมีพลังและสุดท้ายเราต้อง responsiveness ต้อง ตอบสนองต่อความต้องการและการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มัน dynamic มากกว่านี้ให้เร็วกว่านี้เพราะแบรนด์เก่าๆเรามักจะยึดติดกับ สิ่งเดิมๆทำเดิมๆงั้นเราต้องการ ใช้ตัวนี้ในการกระตุ้นเปลี่ยน mindset ของทีมพวกเราเองด้วยว่าเสือวันนี้เราต้องปรับตัวไม่งั้นเราไม่รอดครับ
มองยอดขายไงบ้างครับปีนี้
ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับพรุ่งนี้จะมีแถลงข่าวของ SCG อยู่แล้วขออนุญาต ใช้วาระพรุ่งนี้ในการให้ข้อมูลดีกว่านะครับขอบคุณครับ
ขออีกสักหนึ่งคำถามค่ะ
รอบนี้
การสร้างแบรนด์ระหว่างไทเกอร์กับ SCG ต้องมีความแตกต่างมันจะแยกกันอะไรกันยังไง
โอเคครับขออนุญาต explore ตรงนี้นิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วในอดีตเราวางแบรนด์ SCG กับ Tiger ต่างกันอยู่แล้วครับ แบรนด์ SCG เนี่ยมันแบ่งเป็น2มิติมิติแรกก็คือ corporate brand ภายใต้ SCG มิติที่2ก็คือ product brand นะครับในกลุ่ม product brand เนี่ยแบรนด์ SCG เราจะไปใช้ในกลุ่มสินค้าเกี่ยวกับงานโครงสร้าง เป็นหลัก นะครับเช่นปูนซีเมนต์ผงที่ผ่านกระบวนการผลิตเป็นคอนกรีต นะครับปูนซีเมนต์ถุงที่ใช้สำหรับงานเทเสาคานพื้น พวกนี้เป็นงานรับแรง เป็นงานโครงสร้างแต่ Tiger เรา position มันเป็นสินค้ากลุ่มที่เป็นงานระบบ ตกแต่ง และงานที่เป็นแฟชั่นเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นนั้นวันนี้เราพยายาม define 2ส่วนนี้ต่างกันแล้วก็ product solution service ก็จะต่างกันครับ
เสือไป X กับ Wrangler แล้วก็ได้ X กับ
มีครับแต่ขออนุญาตอุบไว้ก่อนได้ไหมครับ <laughs> ก็จะมีซีรีส์เรื่อยๆปีแล้วเราก็ไป X กับคุณปณพัฒน์นะฮะทำเสือทำดีไซน์เสือน่ารักเลย ปีนี้เราก็มองว่า Wrangler เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกทำไงให้เราสามารถที่จะดึงแบรนด์ชั้นนำมาช่วย endorse ความเป็น Tiger Brand เพราะเราก็อยากให้ Tiger Brand เราเป็น international company วันนี้เราพยายามผลักดันไปสู่ regional company นะครับ regional brand นะครับเพราะว่าเรามี operation ของธุรกิจ Cement Green Solution เนี่ยในอาเซียนเช่น เขมร Cambodia ลาวเวียดนามพม่าอินโดพวกนี้เรามีโรงผลิตปูนซีเมนต์และก็คอนกรีตอยู่นั้นทิศทางเราก็จะ leverage สิ่งเหล่านี้ออกไปสู่ regional แล้วผมเชื่อว่าวันหนึ่ง Tiger Brand น่าจะเป็น regional brand ได้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเรากลับมาใช้คำว่าเสืออย่างเดียวไปสู่ Tiger เพราะว่าเราเชื่อว่ามันจะสามารถทำให้เราสร้าง where to play เราได้กว้างขึ้นครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่นพร กีรติบรรหารด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่มานะครับ
แล้วหวังว่าจะได้เจอกันทุกท่าน